อันนี้สะพานไม้ วัดหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ยามเช้านะครับของวันที่ 12 ตุลานะครับ 2567 นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมานะครับ นี้จะเป็นบรรยากาศนะ ที่สะพานไม้นะครับ หรือที่เขาเรียกว่าสะพานมอญนั่นเองนะครับ
ไม่กินน้ำมาก่อนนะ
อันนี้3คนนะณตรงจุดพื้นที่แห่งนี้นี่ถึงถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนที่ลึกที่สุดของอำเภอสังขละบุรีแล้วนะครับ
บีมา
ไกลจากจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยถึง 200 กว่ากิโลนะ ส่วนที่ลึกที่สุดของจังหวัดแห่งนี้แล้วล่ะครับ